สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมสุขคนจ้า มาพอกันทิพย์อีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องคะมื้อนี้ทิพย์พาพี่น้องกินต้มปลาคังนะคะ
ข้างปลา
ต้ม
ปลาออมสิน
เออ
<chuckles>
<laughs> เงินบ่มีก็เลยได้ไปทุบคังมาต้มพี่น้อง <laughs> อันปลาคังซื้อมาแต่พุ่นละพี่น้อง
คนละข้าง
อันแต่พุ่นละเอาเอาเข้าช่องฟรีซไว้แล้วก็ อันนี้หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็แก้พริกผง
อืม ของผมได้ไข่เจียว
ไข่อีกแล้วพี่โมแม่โมบอกว่า แม่โมก็ชอบกินไข่เหมือนน้องมาร์กเลยเออเอิ้นพี่เอิ้นแม่โมมากินน้ำเนี่ย
เหรอ มาเด้อครับคุณแม่โม
<laughs> มามาสุขุสุขคนละจ้ามากินข้าวน้ำทิพย์จ้ะ
อื้อฮือ
แซ่บบอกเลยเลยว่าอร่อยมากยังคือวางสั่น
มันจี๊ดจ๊าดมากเลย คำแรกเนาะ
อืม
สัมผัสแรก
แซ่บอืม
อืม
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
อืม
อืมน้องบิวเหมือนจะบ่บ่โทรปลุกเพิ่นเนี่ย
เออ
ลองบ่โทรปลุกก็มันสินั่นคือว่าเพิ่นเว้าได้บ่หั่นนะเพิ่นสิมาสิบโมง
อื้อฮือ
อืม
แซ่บ ๆ ๆ
เนื้อปลาแบบนี้กินได้
อืม ผัดกะเพราปลาคังไง
อืมไม่สดเหรอ
อืม
เมื่อนี้กินเขาแล้วก็สิไปซื้อของอีกแล้วพี่น้องจ๋าน่าจะไปซื้อตู้แช่ ตู้แช่เบียร์วุ้นนะคะ ตอนบ่ายเพิ่นก็สิมาติดสั่นให้พี่พี่น้องว่าอยู่น้องน้ำบอกว่ายามไปซื้อของไปซื้อหยังก็ถ่ายให้นำแหน่น้ำก็อยากติดรถไปนำพี่ทิพย์พู้นนะ
อืม บ่
<laughs> ก็เลยว่าบางครั้งเล็กๆน้อยๆบ่อยากถ่ายย้านรำคาญว่าบ่รำคาญดอกนะข้างหลังมันต้องเกินเดี๋ยวฉันมาติดเดี๋ยวทิพย์ก็จะถ่ายให้ดูเหมือนเดิมนะคะ จะได้ไปแบบว่าทยอยซื้อของแล้วจ้ะพี่น้องเริ่มสิเข้าที่เข้าทางแล้วจ้ะทำแบบ <laughs> คือหยอกๆนะพี่นัททักมาว่าพี่เห็นมาร์กกินแล้วพี่ก็สงสาร <laughs>
อื้อฮือ
หยำบ่ได้
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สงสาร
คือมันไม่ได้ปวดหรอกฟันอะแต่ว่า
มันไม่ได้ปวดฟันครับ
มันซบบ่เข้ามันเหลือประมาณนี้พี่น้อง
แค่ฟันมันไม่รับกัน มัน มันเกือบจะรับ มันก็จะมาแค่นี้ แล้วก็เอาลงบ่ได้อีกแล้ว เพราะว่ามันดันอันนี้ <chuckles>
อืม
มันก็เลยยำเป็นแบบกากาเกิงเกิง
อืม
คือจั่งอั่น ยำลงไปคือจั่งสิมันขาด มันก็ไปกึกอย่างเดียวมันก็บ่ขาดจั่งซี้นะ
อืม
ตอนนี้เอาลิ้น ลิ้นดันกับเพดาน
มันมาแล้วบ่ไอ้อ้วน ยังอ้วนบ่
มันคือสิเปิดใหญ่แท้
อืม
บ่แม่นดอกมั้ง
เมื่อคืนเพิ่นลืมกุญแจไว้หลังบ้านมื้อวานที่มามาเปิดเอาปีออกมาเบิ่งคือบ่เบิ่ง
มาเบิ่งอยู่ไส
อืมหลังครัวมันฮอดเพิ่นเปิดเพิ่นบ่ออก
มื้อเช้านี่บ่
อ้าวผู้ไทยบอกจั่งเช้านี่
อ๋อติ
น้องบิวลงรถเปิดบ้านแล้วเพิ่นลืมเอากุญแจออกโจรเลยสิว่าว่าขอบคุณครับ
ข้อยก็บ่ได้สังเกตเนาะ ข้อยก็หมุน พอเปิดประตู
คือว่าออกมาข้างนอกอยู่หั้นนะ
<coughs> ออกมาอยู่ เปิดประตูก็เปิดไปสุด เออ บ่ได้เห็นแหล้ว บักพริกผงพี่น้อง
อืมเขาหัวยอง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 
ได้การเลย มื้อนี้น่าจะร้อน
สามสิบสอง
บู๊
แต่ว่าทิพหนาวพี่น้องนั่นคือแขนยาวคือเก่า
ยามมื้อเช้าอะ
มาเด้อจ้ามากินข้าวนำทิพย์แซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลี
เมื่อคืนนี่ตอบคอมเมนต์ได้เป็นบางส่วนแล้วก็หลับพี่น้องเมื่อคืนนี่อยากหลับแต่เว้นจักเป็นหยังนอนสามทุ่มเมื่อคืนนี่ปกตินอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะ
ไปย่างมาเดะ
<sighs> จั่งใดจั่งลืมตาก็บ่ขึ้นสิไปตอบคอมเมนต์อีกพอตอบแล้วเรียบร้อยแม่นบ่มาเบิ่งอีกอืมบ่เจอบ่เจอมาเบิ่งอีกบัดนี้เหลือบักหลายหนึ่งทิพย์ตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนตีสี่พี่น้องเพราะเรานอนเร็วบ่อยากนอนเด้บัดนี้เกือบตีห้าบัดนี้
อืม ถอยไหมลูก ถอยขึ้นไปเดี๋ยวนี้ เอา เบิ่งเด้อ ทำนั่นก็เอา
จัดการอาชีพขึ้นไปอย่างนี้
ถอย ลงมา
ขึ้นยอ
ขาเดียว
ขึ้นยอขาเดียวลง
ทำนั่นก็เอาถือว่าชนะแล้ว
อาชิน่าสิท้องแล้วจ้ะ
นมไข่ล่ะ
นมไข่แล้วพากันลุ้นอยู่นะ
เผ็ดหยังวะ ต้มยำเจ้าก็เผ็ดแม่นบ่ งั้นบักพริกยายนี่คักอยู่
มีบักพริกผง
อืม อืม
มิดหูบ่พี่น้อง
มีหูไว้ตู้เย็น อ่า แซ่บ
แห้ง ใส่เครื่องเยอะๆ
ตักน้ำมาหวดให้หน่อยดิ
What is a หวด
เอ่อ หาดนะ พอแล้ว
เมื่อคืนบ่ปีนอนจักโมง
ตีหกโมงหกทุ่ม ตะเว็นกว่าเก่าอยู่ ปกติก็นอนตีหนึ่งกว่าตีสอง อืม เผ็ด
อืม อืม อืมแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
อืม
ขอบคุณทุกออเดอร์คือเก่าเด้อจ้าพี่น้องค่ะวันนี้ทิพย์ส่งให้นะคะ
ขอบคุณหลายๆ กินข้าวแล้วแล้วนี่ละ นำพาความแซ่บส่งให้พี่น้อง เห็น เห็นเพิ่นของห่อแล้วเพิ่นตำกินเพิ่นก็ส่งมา เพิ่นก็ว่าแซ่บสมคำร่ำลือนี่ แซ่บอีหลีแม่นบ่ครับ <laughs> หมายถึงว่า อวยบ่ เป็นการอวยหรือเปล่าจั่งซี้นะ แต่ว่าส่วนตัวก็ว่าแซ่บคักอยู่เดะ
อืม
หมายถึงว่าเจ้าของนะ สิว่าโฆษณาเกินจริง
อืม สิ่งไหนอร่อยก็บอกต่อพี่น้อง
ลองซะก่อน แม่นแม่นครับ อีหลี คือ จั่งหนึ่งก็คือจั่งคลุกให้ สัตว์เลี้ยงนี่ล่ะ เอามาเอาเลย แต่ว่าเสียเงินเด้
อืม
เพราะว่าบ่เคยยืมของไผใช้อะนะ <laughs>
เว้าหยอกน้องกับอ้าย
อืม บ่เคยกินของไผใช้ติ เอาแต่นำเพิ่นนี่ล่ะ
มันจะขอ
<chuckles> บ่เคยกินนำดอกหยิบใช้เลย
อืม
เว้าหยอกกัน มักเว้าประชดประชันหยอกกันซื่อซื่อพี่น้อง แต่ว่าก็รู้ใจซะกันซะก่อนเดะจั่งเว้าหยอก บ่ซั้นมันสิ เป็น <chuckles> เป็นแนวใหม่นะ พ้อกันเทื่อแรกเว้าหยอกกันก็ได้
เพิ่นก็สิซังเนาะ
อืม ได้หงายใส่กันโลดแหล้ว
ซังตั่วเฮ็ดเป็นบ้านก็บ่แล้วดอก <laughs> ซังผัวเมียคู่นี้
อืม
บ่เฮ็ดดอกสิว่า
แซ่บ ขนาดยำบ่ได้ยังแซ่บปานนี้นะ
อืม
อันยามข้อยสิยำได้ข้อยสิเบรกอยู่บัด
น้ำหนักลงบ่
ลงน้ำหนักอะ แต่ตอนนี้คงที่อยู่หกสิบ หกสิบเอ็ด
อืม
สวิงอยู่ เอ่อ บ่แม่นหกสิบเอ็ดจุดศูนย์ดอก ก็เป็น บ่แม่นหกสิบจุดศูนย์แหม เอาหกสิบเอ็ดบวกลบหนึ่งก็แล้วกัน บวกลบหนึ่งก็อาจจะมีหกสิบสอง หกสิบบ้าง อืม เฮ็ดขายก็เฮ็ดแนวนี้แม่นบ่
แซ่บบ่
หมายถึงว่า เราบ่ต้องเปลืองวัต เอ๊ย บ่ต้อง ยอมวัตถุดิบ
แม่นถ้าทิพย์เฮ็ดขายของทิพย์สิบ่เปลืองพี่น้องทิพย์สิเฮ็ดคือจั่งทิพย์กินนี่ล่ะเราเอาใจเขาใส่ใจเราเราคิดเสียว่าเหมือนที่เราเคยไปกินร้านอาหารร้านอื่นมา
อืม
แล้วมันแบบบ่ถึงเครื่องจั่งซี้แหมเราก็เสียรสเสียความรู้สึกเนาะ
บางเทื่อมันก็ยอม
จากที่มันอยากแซ่บแซ่บ
อืม แพงเครื่องเกินไป แต่ว่าประหยัดเครื่องก็ได้กำไรหลายเดะล่ะ
อยากกินน้อยอยากกินนานๆหรือว่าอยากกินแป๊บเดียวล่ะ
อืม
กินน้อยๆแต่กินนานๆ
อืม เราบ่ได้เช่าที่เช่าหยัง ลงทุนซื่อซื่อก็เฮ็ดเต็มที่ได้ธรรมดา
อืมอิหยังที่ขายได้ก็สิขายพี่น้อง
อืม
พอได้ตื่มกันจ้ะเพราะรายจ่ายหลายหลายหลายเงินก็ร่อยหรอลงไปทุกมื้อเงินก็สิบ่มีก็ได้ขายได้กินนำไส้กรอกไส้หยังนี่ล่ะปลาแดกนี่ล่ะพี่น้องขายของ
พี่น้องหลายหลายคนก็ อาจสิประสบปัญหาคือกันนี่ล่ะ เพราะว่าช่วงนี้ผู้ใดก็คือกัน
แม่น
ถ้าบ่เพราะว่าโควิดผมก็บ่ได้มาอยู่บ้านกันดอกครับ
อืม
อันนี้คือความคิดมาอยู่บ้านก็คือแบบปึ๊บเลยเดะ บ่ได้มี plan บ่ได้มีหยังเลยเดะครับ พู้นสิอยู่กรุงเทพพู้นอีหลี
อืม
พากันคิดไว้
ฮอดสิขายแล้วพร้อมเนาะปีนี้
อืม
<laughs> เว้ากันนะ ไข่เจียวแซ่บอยู่บ่
จักหน่วย
สอง เพราะว่าต้องสารอาหารบ่พอเราต้องใส่ไข่ไข่เข้าไปกินทุกมื้อ
อืม
เมื่อวานนี้ไข่จักหน่วย
ต้มมาม่าจักหน่วย
สองหน่วยมื้อเช้าจักหน่วยสองหน่วย
มื้อเช้า อืม
ไข่ดาว
สี่หน่วย
สี่หน่วย <laughs> เลี้ยงง่ายง่ายตั่ว
กินจนชินจนแบบว่าบ่รู้สึกว่ากินไข่หลาย
พี่ต้อมว่าโอ้บ่ไปหาดอกย้านได้เสียไข่ไปก่อนค่ะ <laughs> มื้อนั้นแม่ว่า แม่หำฮ้อนนำลูกเขยเพิ่นว่าจ่อยบักน้อบักหลากู
เลาแฮ่งกรอบไปอยู่
ฮะ
จ่อยล่ะ
อืม
หน้าว่ามันสิอาวันบ่ครับ
<laughs> หน้าจนแหลมพี่ต้อมว่ามื้อนั้นเบิ่งคลิปนั้นฟังแม่เว้าย้านได้เสียไข่เพิ่นว่า
อืม
บ่ไปหาดอกเพิ่นว่าเพื่อสิมาหาหมากก็เอาไข่มาต้อนเด้อแม่ว่า
บ่
<laughs> ทั้งหัวทั้งหัว อร่อย กินของอ่อนๆเพราะว่ามันอมแล้วลึดเนาะ
ยำอยู่พอเป็นพิธี อา
แซ่บอยู่เนาะ
วิซุงวิซุงแล้วนะเนี่ย
อืมแซ่บไม่คาวเลยเนาะปะปีเนาะ
หือ
ไม่คาวเลยเนาะ
ไม่ไม่ มันนึกว่าไอ้ปลาดอลลี่ กลิ่นคาวแทบไม่มีแต่ว่าก็มีความแบบ
มีความเป็นปลาของมัน
มีความเป็นปลาคังอะ
โอเคลาพี่ลาน้องก่อนเดี๋ยวสิฟ้าวไปส่งของแล้วก็สิไปลวงซื้อของแล้วก็สิมาเลยพี่น้องเพราะว่านัดเพิ่นช่วงบ่ายมาเฮ็ดสั่น
ครับผม แม่น
เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งคือเก่าพี่น้องจ๋า
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
จ้ะ
พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเทิงเอี่ยม